สวัสดีครับคุณผู้ชมสอนตัวหนังสือเลื่อนข้อความโฆษณาหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแบบนี้ วัตถุประสงค์ครับ ใช้สำหรับการบันทึกหน้าจอนี่กดเริ่มบันทึกปุ๊บครับ กรอบสี่เหลี่ยมตรงนี้คือการบันทึกอาจจะเกี่ยวกับการบรรยายสินค้าหรือพูดทำคลิปต่างๆลง YouTube ก็ได้เช่นกัน แล้วมีตัวอักษรแบบนี้ครับอีกกรณีหนึ่งคือการสตรีมหรือไลฟ์สด Facebook ครับ รวมไปถึง YouTube ต่างๆนะ โอเคก่อนเริ่มบรรยายครับฝากไปด้วยแล้วกัน พิมพ์ช่องค้นหา107เคล็ดลับออนไลน์ครับอยากรู้เรื่องราวออนไลน์เฟซไลน์ YouTube ครับ เจอแล้วก็ฝากกดติดตามตรงนี้ปุ่มสีแดงๆนะครับไม่พลาดคลิปใหม่ๆก็กดรูปกระดิ่ง ครับโอเครับแจ้งเตือนทั้งหมดครับคลิกเข้าไปดูในช่องของผม ได้เพิ่มเติมนะครับดูใน playlist หมายถึงอะไรไปดูกันนะครับเพราะว่านี่ตรงนี้นะครับ playlist หลายคน ไม่รู้ว่าพื้นฐานการติดตั้งสอนโหลดต่างๆครับเกี่ยวกับ OBS เนี่ยผมมี playlist ชื่อว่า OBS คุณพิมพ์ช่องค้นหาตรงนี้ OBS ในหมวด playlist ได้เลยนะครับไปดูเพิ่มเติมแต่ว่า นะ คลิปนี้จะไปอย่างรวดเร็ว ครับสอนเลยแล้วกันเริ่มลุย ขั้นตอนแรกครับเพิ่มฉากครับ นี่ฉากพวกนี้ โอเคนะครับนี่ เบอร์โทรขึ้นหน้าจอนะครับใครต้องการติวเข้มออนไลน์เรียนที่บ้านนะครับไม่ต้องเดินทาง โอเคนี่ครับก็แบบนี้ปุ่มต่างๆและป้ายโฆษณาแบบนี้นะครับ เรียนวิชาออนไลน์คือคุณสามารถ ดัดแปลงประมาณนี้นะครับ โอเค ต่อไป กดเพิ่มฉากนะครับ สมมุติผมตั้งชื่อว่าฉากที่3นี่ฉากสาธิตฉากแรกคือฉากเปิดตัวฉากต่อไปนะครับนี่ แบบนี้สลับฉากในแต่ละฉากนะครับก็จะมีแหล่งสัญญาณครับอย่างเช่นฉากที่2เนี่ยมีแหล่งสัญญาณคือรูปภาพ นะครับ ฉากที่3ครับ background นะครับ ก็หมายถึงดึงรูปภาพเข้ามานั่นแหละนะกดเครื่องหมายบวกที่แหล่งสัญญาณช่องที่2นะครับแหล่งสัญญาณเนี่ย กด แล้วเลือกรูปภาพนะครับ โอเคผมเพิ่มฉากเรียบร้อยแล้ว ครับ สิ่งที่ต้องเพิ่มต่อไป ครับเพิ่มสอนเพิ่มข้อความนะครับ กดเครื่องหมายบวกแหล่งสัญญาณนะครับ แล้วใส่ ในส่วนของ text GDI บวกครับ ตั้งชื่อครับ ก็กดตกลงไปเรื่อยครับ ขี้เกียจเปลี่ยนชื่อก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนชื่อหัวข้อนะครับแล้วไปคัดลอกข้อความที่มันไม่เว้นบรรทัดนะครับแบบยาวเฟื้อยเลยนะครับแบบนี้ห้ามเว้นบรรทัด ครับพิมพ์ต่อๆกันยาวๆนะครับ ถ้าคุณต้องการแบบแถบข้อความเลื่อน จากนั้นครับ จำให้ดีนะครับเมื่อวางข้อความแล้วสิ่งที่ต้องทำ คลิก select font ไซส์เนี่ยมันใหญ่เกินไปมันกำหนด มาให้โอ้โหนะเราต้องกำหนด ด้วยตนเอง แนะนำนะครับ 48 แล้วไปปรับเพิ่มเติมค่อยว่ากันคลิก 48 Font Style ให้เลือกเป็นโบ <laughs> นะ ให้คุณเลื่อนลงไปด้านล่าง เลือกสีครับแนะนำให้เป็นสีขาวหรือสีเหลืองนะครับมันจะมองเห็นเด่นชัด โอเคนี่คือสีขาวนะครับ ในส่วน background ทางระบบของให้มาสีดำนะครับตรงนี้คือไอ้ส่วนความหนานะครับ ความทึบแสง ผมใส่สัก 10% แล้วกันนะครับโอเคก็แล้วแต่ไม่ใส่ความทึบแสงก็ไม่เป็นไรนะครับ คุณจะไม่ใส่ background ก็ให้ความทึบแสงเป็น0นะครับ จากนั้นก็กดตกลงครับ โอเค นี่มันจะมีปัญหาในส่วนไอข้อความเลื่อนมันยังไม่แจ่มนะครับ เราจะต้องมาตัด นะถ้าใครไม่ตัดนะครับ หรือว่าตั้ง ขนาดมันพอดีแล้วเนี่ยขนาดตัวอักษร 48 สมมุติมันพอดีนะคุณก็ลากมาวางได้เลยแต่ใครไม่ต้องการใส่ นะครับใครไม่ต้องการ ใส่รายละเอียดนะครับให้ลากมาวางตามตำแหน่งที่คุณต้องการแต่มันจะมีรายละเอียดไหมครับ มัน นะ เดี๋ยว หมายถึงว่าการตัด นะครับการตัด ให้มันพอดีเนี่ยถ้าใครไม่สนใจก็ไม่เป็นไร โอเคก็สมมุติลากมาวางตัวนี้นะ ไอ้ text GDI เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยให้มาอยู่ด้านบนสุดนะครับอยู่ในอันดับหนึ่งเพราะว่าเดี๋ยวมันจะบดบังอย่างเช่นสมมุติ นะครับมันอยู่ด้านล่างของรูปภาพมันจะมองไม่เห็นนะครับคุณต้องกดให้มันมาวางไว้ด้านบนสุดเพื่อไม่มีอะไรบดบังนะครับ โอเค สิ่งที่ต้องปรับแต่งต่อไปนะ คือการเลื่อนนะครับข้อความให้มันเลื่อนทำไงเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ข้อความเลื่อน โอเคให้คุณคลิกขวา ที่ text GDI เนี่ยแล้วเลือก filter แล้วเพิ่ม effect เลือก scroll อ่านผิดขออภัยนะครับออกเสียงผิด เพราะว่าผมไม่เก่งภาษาปากีสนะครับกดตกลง ให้คุณเลื่อนเฉพาะด้านบนนะครับ เลื่อนไปทางขวาเท่านั้นนะครับ ตัวเลขก็ถ้าตัวเลขยิ่งมากนะครับเลื่อนมากเกินไปมันจะวิ่งเร็วเกินไปนะครับ ก็สูตรประมาณสัก ประมาณโอเค50แล้วกันสมมุติ50ตัวเลข50นะ โอเคลูป หมายถึงว่าให้มันวนรอบเป็นลูปนะครับ โอเค ต่อไปครับ ก็กดปิดหน้าต่างได้เลย มันช้าเกินเห็นไหมครับ50รู้สึกเหมือนจะช้า แต่บางคนชอบให้มันเลื่อนช้าแบบนี้ก็แล้วแต่นะ ก็ไม่ถือว่าช้าเกินไปนะ อย่างเช่น บางครั้งเขาอาจจะโฟกัสสายตาไปที่หน้าจอนะครับ ถ้าเลื่อนเร็วไปไม่รู้ว่ามัน นะครับบรรยายอะไรวะนะครับ ช้าประมาณ 50 แล้วกันก็ถือว่าโอเคครับ นี่คือจบเลยนะครับ จบการสอนเกี่ยวกับการทำตัวหนังสือเลื่อนง่ายไหมฮะ ในส่วนฟอนต์ใส่ต่างๆ เหล่านี้นะครับ ก็ดับเบิลคลิก ใน Text GDI ดับเบิลคลิกนะครับปุ๊บเนี่ยก็ไปแก้ไขเพิ่มเติมนะ ต้องการเปลี่ยนฟอนต์ผมไปอย่างรวดเร็วไงนะครับ เปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนสีค่อยว่ากัน ดับเบิลคลิกแต่ว่า จำง่ายๆครับ ถ้าคลิกขวา นะครับ แล้วเลือกฟิลเตอร์เนี่ยก็คือมาแก้ไขเกี่ยวกับ นี่ความเร็วตัวนี้นะ เพิ่มขึ้นอีกสักนิด โอเค สมมุติผมเพิ่ม 60 ปิด โอเค 50 60 นะครับ ก็เลื่อนถือว่าเลื่อนโอเคอยู่นะ ตัวเลข 50 60 ทีนี้แถมให้นะครับ นี่คือจบเลยนะครับ แต่ว่าใครต้องการใส่อะไรเพิ่มเติมลูกเล่น หรือว่าแก้ไขเพิ่มเติมคือแบบนี้ฮะ ให้คุณคลิกขวา ครับ แล้วเลื่อนไป transform นะครับ edit transform นะครับ ใครต้องการตัดครอบไงครับ edit transform ตัดทางขวานะครับ ทางซ้ายมันตรงนี้พอดีแล้ว ตัดทางขวาครับ มันต้องพิมพ์ตัวเลขนะ อย่างเช่น โอเค สัก 5,000 ตัด 5,000 เป็นไง ยังไม่โอเค ก็ 6,000 เป็นไง เริ่มเห็นไหมครับ สังเกตเห็นตรงนี้ใช่ไหมครับ มันเริ่มขยับเข้ามาแล้ว แสดงว่าต้องตัดสัก 6,000 6,100 เป็นไง ขยับเข้ามาแล้วเว้ย 6,200 ล่ะ 6,200 6,250 โอเค 6,300 นี่ คือตัวเลขนี้มันไม่คงที่นะ มัน ไม่รู้จะพูดยังไงวะ ครับ คือคุณต้องพิมพ์สุ่มไปเรื่อยๆครับ สุ่ม 5,000 6,000 10,000 ก็แล้วแต่ความยาวของอักษรคุณไง ของผมมันยาวมาก มันต้องตัดประมาณ 6,300 นะครับ หน่วย 6,300 ก็แล้วแต่บางคนยาวมากกว่าผมมันก็ต้องหลักหมื่นน่ะ หน่วยหลักหมื่นนะครับ ผมตัดประมาณ 3,000 6,350 แล้วกัน อ่ะ เป็นไง โอเคเว้ย กดปิดครับ ปุ๊บ นี่นะครับ มันก็จะอยู่หน้าจอแบบนี้ ไอตัวเลื่อนเนี่ย โอเคนะ มันก็เหลือพื้นที่ เหลือช่องไฟบ้างนิดนึง เห็นไหมครับ เนี่ยมันเหลือช่องไฟมันก็จะอาจจะดูดีขึ้นนิดนึงนะครับ ก็แล้วแต่ครับ มันเป็นการเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆ แต่ว่า ครับทำเท่าที่คุณทำได้แล้วกัน ขอแค่ตัวหนังสือมันเลื่อนได้คือจบ นะครับ จบนะ ทิ้งท้ายกันเอาไว้นะครับว่า ตามไม่ทันอยากจะติดตั้ง และพื้นฐานเกี่ยวกับ OBS แบบ ลวกๆนะครับ ไม่ต้องซีเรียสมาก ขอแค่ผ่านๆเนี่ยกดหน้าจอ แล้วตัว i มุมขวาเข้าไปเรียนรู้การ พื้นฐานติดตั้ง รวมไปถึงเทคนิคอื่นๆ มากมาย ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ขอให้ท่านประสบความสำเร็จ เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ